1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายสวนพฤกษศาสตร์นะครับ สวนป่าของพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับ นี่นะครับ ออกดอกบานสะพรั่งเลยนะครับ ดอกสีขาวนะครับ ใบสีเขียวนะครับ โอ้ ผู้ใดใครก็ตามนะครับ อยากดูดอกไม้งามๆ นะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อมีที่เดียวนะครับ เด้อ นู่นนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกบานนะครับ เด้อนะครับ เขียวทั้งเขียวทั้งขาวนะครับ นี่นะครับ ดอกสวยเลยนะครับนี่ เป็นดอกแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ เด้อนะครับ มันจะเป็นดอกแปลกๆ นะครับนี่ ผู้ใดใครก็ตามรู้ว่าเป็นต้นอะไรดอกอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับ นี่นะครับ กล้าไว้นะครับ ทั้งกล้าทั้งปลูกนะครับ ปลูกได้เฉพาะชนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นที่ป่านะครับ ต้นไม้มันบังนะครับ บังแสงแดดไว้ก็เลยปลูกได้เฉพาะชนิดนี้นะครับ ผู้ใดใครก็ตามมีเวลานะครับ มาแวะเยี่ยมที่วัดบ้านเก่าบ่อ อย่าลืมมาแวะที่สวนพฤกษศาสตร์นี้นะครับ นี่ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ เด้อนะครับ กำลังออกดอกสะพรั่งเลยนะครับเนี่ย มีแต่แบบนี้นะครับ แบบอื่นไม่มีนะครับ แบบเดียวนะครับ ดอกสีขาวนะครับนี่ ดอกสีเขียวก็มีนะครับนี่ เขียวอ่อนๆ นะครับ เขียวใบตองอ่อนนะครับ เด้อ นะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ หมดน้ำไปหลาย <laughs> พอสมควรแล้วนะครับ น้ำหลายแท้งแล้วนะครับ นี่กว่าจะปลูกได้นะครับ เด้อ พากเพียรนะครับ ตั้งอกตั้งใจให้เป็นสถานที่ที่เดียวนะครับ ที่มีดอกไม้ของวัดบ้านเก่าบ่อ มีสปริงเกอร์นะครับ ฉีดน้ำนะครับ เด้อ ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับ ผู้ใดใครก็ตามมาถ่ายภาพตรงนี้นะครับ จะสวยนะครับ รออีกนิดนึงนะครับ ยิ่งจะสวยกว่านี้นะครับเนี่ย เพิ่งจะออกดอกมานะครับ แต่มองด้วยสายตารู้สึกว่าจะเยอะ ดอกจะเยอะกว่าในกล้องนะครับ ในกล้องนี้พอประมาณนะครับ นี่นะครับนี่ ถ่ายภาพให้ได้ดูนะครับ ผู้ใดใครก็ตามยังไม่เคยมานะ ให้มาดูที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ ดอกสวยนะครับ นี่ขาวบริสุทธิ์สะอาดเลยนะครับ เด้อ แต่ไม่รู้ว่าเรียกดอกอะไรนะครับ <laughs> ไม่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับดอกไม้นะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะปลูกต้นที่ไม่มีดอกนะครับ ชอบไม้ที่มีใบนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ